จ๊ะนงผณี ทริปอบอุ่นกับครอบครัว บิ๊กอชิรพล ว่าที่สะใภ้อาณาจักรโรงงานร้อยไร่ จ๊ะนงผณีหวานรับปีใหม่ร่วมครอบครัวบิ๊กอชิรพล ครบทีมพ่อแม่พี่น้องน่ารักอบอุ่นมาก เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตลงตัวสุดๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวขวัญใจมหาชนจ๊ะนงผณีที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ดูจะรุ่งไปหมดทั้งเรื่องงานคอนเสิร์ตที่คิวแน่นเอียดตลอดทั้งปีและเรื่องหัวใจที่หวานชื่นมั่นคงล่าสุดจ๊ะนงผณีได้ล็อกคิวงานช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกับคนพิเศษอย่างบิ๊กอชิรพลและครอบครัวฝ่ายชาย บรรยากาศปีใหม่อบอุ่นฉายแววว่าที่สะใภ้ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาจ๊ะนงผณีได้ตัดสินใจเคลียร์ตารางงานอันรัดตัวเพื่อไปร่วมฉลองปีใหม่กับครอบครัวของหนุ่มบิ๊กแบบพร้อมหน้าพร้อมตาบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองสมาชิกครอบครัวมากันครบทีมต้อนรับสาวจ๊ะอย่างดีภาพความประทับใจนี้ตอกย้ำสถานะว่าที่สะใภ้แห่งอาณาจักรโรงงานร้อยไร่ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก Lucky in Game Lucky in Love ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เหมาะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยกเพราะต่างคนต่างขยันทำมาหากินและประสบความสำเร็จในเส้นทางของตนเองอย่างสูงงานของสาวจ๊ะคิวล้น ส่วนธุรกิจของหนุ่มบิ๊กก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง การได้เห็นทั้งคู่มีความสุขทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักแบบนี้แฟนคลับต่างก็พากันร่วมยินดีและลุ้นให้มีข่าวดีในเร็ววัน